ไปเลย
มาจูงเอาจูงเอา
เด็ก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  ไม่ได้
สบายดีพี่น้อง พากันเลาะลุๆไล่ๆอยู่
สบายดีป่ะลุง
สิไปลงห้วยพี่น้องเอ้ย
ไปลง
สิไปลงห้วย
ไปแล้วก็ลงหัวบัดนี้ ไปเลยเด้อ
บรรยากาศก็เอา เอารถนั่นน้องเนยไปนำ เฮียนเป็นช้อนเป็นขี่รถเลย
ห้าวขาหยางเลยมัว มัวห้าวขาหยาง
อืมจังหวะนี้
ไปตีทำไมแบบเบื่อนได้
เอ้า เอ้า ไป
เปิดสีใหม่เลย มึงเบิ้งข้างล่างแบบเปื้อนนั่งหนาเปื้อน มาเพื่อนนี่เลย
มันจะต้องขาเขาเจ้า
ตกกะตกกว่าสิย้านหยังเขาซื่อๆเจ้าของหน้าเข้าบ่มาดอก
เข้ามาถึงเศร้า คืนเอา ขี่มาอย่างนี้ค่ะ ขึ้นขี่
ก่อนนะ
วิทย์แล้ว ฉันรับต้องขี่ใช่ไหม
อืม จูงให้วิทย์เขาพู้นแหล้ว
เดี๋ยวผมมานั่นเราเหมือนนะครับพ่อ
บ่
ไป นี่เสร็จ
จูงไปแล้ว เข้าหน้าเขาเจ้ากำลังออก
พวกมึงงานงาม
เออบ่ออกหลายก็ออกหลายได้แหละ <laughs> ไปบ่ต้องเอาข่าวดอกขึ้นคือเก่า
โอ้ยเพิ่มดิเฮ้ย
หนึ่งสองสามไปเลย
ตับทาง
ตามทาง ตามทางไม่ไปงานตามบกยึดเถอะเด้อ
<laughs> ตับทาง
เกิดว่านี่แหละเนย
ก็เอาผักขลักไปทันที
ยังไงจ้ะ
ไป จูงลงห้วยพู้นแล้ว
มาดูลูกดูเอา เฮ้ยเนาะ ได้หาเบิ่งได้ มาเบิ่ง
จะขี่ได้เฮ้ย
โอ้ยที่แค่ตีมันกับเป้ดิ
มาเห็นหม่องเก่าเขา
เห็ดปัว
มาเห็นเห็ดปวกอีกแล้ว
เฮ็ดปัวยัง
ป้าดอกงามงาม
ดอกสองสามดอกเลยนะ
จีกามด้วยเนาะมาเลย
ดอกหน่อยบ่
นี่พี่น้อง
เห็ดปวกดอกน้อยๆเลยเนาะเห็ดปวกขาวดอเพิ่นเอิ้น
อืมพี่น้อง
ปวกขาวดอ
หัว
หามาดูลิดทางใน
ยังไม่ออกงามเลย
เอ้ยอย่าขี่จูงเอา ไหลมันตกน้ำแล้วหลุดเท่านั้น
ฮะ <laughs> อย่าหลบไปตกน้ำโอ้ย
อ่ะ เอ้ยให้จูเอานะ
ใช่ ใส่เห็ดปวกไปไปก่อนเข้าหนึ่ง แต่นี่เขาเอาจนแปลนเลยน้องเรือของเขาเอา สองสามดอก เขาเรือให้เท่านี้แล้วหลีเด้ย เขาเรือหรือเขาบ่เห็น
เด่นเด่นค่ะ
เออเป็นหยุ่มเลย สามดอกสองดอก โอ้ยดอกน้อยๆน้อยๆแค่บ้านเนี่ย <laughs>
ขี่มาเถิดมา
ถ้าไปหาคือบ่เห็นอยากไปเจออยู่
ไปซะก่อน อย่าเจอเจอในหมู่หมู่หนึ่งมาเอื่อยนะ
ไปจูเอา
อู้ได้แบบนี้นะ อุ้ยอุ้ย นี่ขออีกหน่อยเลยนะขอ
เออ
ไม่ทำหาพละเพื่อขอ
หาเบิ่งดู วาดเบิ่งดูปลาน่ะ ให้น้องหลีตึกแฮมึงเด้อพี่น้องเด้อ น้องหลีเฮียนตึกแฮมึงเด้อ เอาเบิ่งหลีด โอ้โห นั่นนี่ถึงแฮน่ะ
เออได้ค่ะ
หน้าปลาแหล่ดูด
นั่นมองมันบ่นั่น
โอ้ย บ่ได้ดอก มาดูสิวานเนี่ยจะได้ปลา
ได้อยู่นะคะ
ได้เดี๋ยว มันส่งดอก
ได้บ่ได้บ่ได้บ่บ่ได้
โอ้ย ดู
ได้จะสิไป
สิตึกเนี่ย
พี่น้องเป็นมือกล่องเบาดาวพี่น้อง เอาเอาคุณนะคุณ
อาบน้ำยามแรง
ไม่ได้ให้ตึกได้จะตึกบาทนึงค่ะ
แบบนั้นยังมือแรงเด็กๆจะลงมาแดงเฮิงอะไรแต่บ่พาทุกคนลงมาเพราะว่าอัน
โอ้ยจะไปเล่นน้ำนะแม่มาหามาเล่นน้ำ
เพราะว่า มันแดดอย่าเพิ่นมาสบายน่าลงเลย
อุ้ยเลย
ไหลไปเลยเกิบเกิบเอาแม่เกิบนั่น
นะ
เกิบ
เอาเกิดมาอีกทีหนึ่งได้เลย
ป้าว่าอยู่เทิงป้าว่าอยู่เทิง
เฮ้ยอยู่ท้องเลย
มันสิเฮียเออลงไป
เกิดเท่าแดงโอ้ถึงละ
อืม
ลง ลงเลย
โอ้โห เบ้อ ไงหนูลงหัวจักลงเลย
ฮะ
เออนะ ลงน้ำแล้วพี่น้อง บ่ได้ลงน้ำตึกแฮ
ลงเลยลงไปอยู่ใกล้ใกล้พุ่น
บอก
มาน้ำยางสิไปตึกแหไปเล่นน้ำนะแม่
เล่นน้ำพี่น้องได้บ่
มาขอหรือปลาดูขอ
ได้บ่ได้บ่พี่น้องมาแล้ว
ไปยัง
โอ้โห
นี
ไปยัง่กับดิ
ผู้ไปเติกไปทางเทิง
พ่อให้เอาตึกเด้อบ่บัดนี้
โอ้ยไปเล่นน้ำยังว่าสิไปตึกแฮ
เด้อพ่อ
ปลาพี่น้องปลาอีหยัง
เงินมาแล้วอีกเลยเลยเลย
บ้าบ
ปลาบููพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
น้องดู
โอ้ นี่ได้แล้วได้แล้วพี่น้อง
เปียของมาหนึ่ง
ของน้องน้องเนยข้องข้อง
โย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 ปลาบูบะ ใช่
โอ้ปลาบูพี่น้องได้ตัวหนึ่ง
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
นี
ไป
หาพักก่เล่นทานนี่แล้วสิไปหวานถึงคืน
ถ้าไปกินซอยมัน เลยแล้ว
อู้อู้ตัวเฮียเฮีย
อือ
ปลาบูพี่น้อง
ว่าเป็นไปเลยไม่เอา
บ่เห็นชัดไปเลย
เขาจะบังให้ลง
นี่
โอ้
ไหน
นี
นี่ปลาบูพี่น้องว้าวได้แล้วใช้ของไว้อู้สีคืองามแท้เนาะ
่
ล้างมือ
เมื่อไอเข็มกันเล่นแล้วไอเข็มตะคานไป
ฮะ
เจ้าตะคานไปหวะ
ไว้ตั้งใจตึกปลาแม่ เนยไปเนยไปหาพ่อ
ได้เอาไปหาเหล็กหน้าเดี๋ยวเข้า
คุณไปทางเทิงคุณ
ไป เออ
เล่นอยู่ทางลุ่มที่เล่นทางเทิงปลามันตกใจเบิด เออคุณน้อยโดดลงไปแล้ว
ไอ้เลย เลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
จบเลยไหมเนอะจบเลยนะแม่
แต่แม่มก็มานะมือนี้พี่น้อง น้องแมมก็มาวันนี้ทำไมไม่ลง
เนยเนยถ่า
เราไปอยากลงบ่
เด้อ
ไหลลงก็ที่เกือบ
อย่างแม่ฮะ
เกือบเลยลง้
โอ โอ้ยแม่สิไปเอายกนะหอดหันนะ
ไหลลงไปเลยโอ้ยมันมีแบบพีคไง
ไม่ใช่ก็
อย่านำหวยพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามากะลืมกดไลค์กดติดตามให้
ไปฝ่อ
บ่ดาวเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ น้องเนยจะไปไหนน้องเนยนี่ได้ของปลาพี่น้อง
เดี๋ยวเก็บเสียเกือบไหลเลย
ไอ้นี่ได้มือ
ผู้ดีอลิดมุดไปได้
นี่เป็นแม่มันมาหายกี่ไร
บ่มานบ่
ถ้าบุกะลงเด้อเท่านี้นะ
ฮะ
ถ้าบุกะลงเด้อ
เอากะลงนกน้องเนยวะ
เอาดิเสีย
แม่กระเด็นตั้มๆนี่เห็นบ่เนี่ย
แม่แม่
ไปลงไป น้ำไหลงามอีดี
อือน้ำไหลงามงามพี่น้อง น้ำห้วย
อะไรลงหูหู
นางเนยแม่ให้ป้าลุงเบิ่งดู
เลิกเล่นเลิกเลิกมองนั่น
บ่ได้พุทธกะลง
กูสิเอาดอก
แม่สิลงไปเอาเหรอ เดี๋ยวนี่นี่ค่ะ
โดดโดด
ตุ้มตุ้ม ลงไปจับงนหินไว้ลงเออจับงนหินไว้ เออมันสิเลิกอีหยังเด้
โอ้หนาวหูหนาวหู
เออนะน้องเนยพี่น้องผู้อลีไปก็พอแล้วผู้
เย้
ไปพังผู้
อุ้ยไม่ไม่
ใหม่ๆมาแล้ว
อุ้ย
หนาวบ่ เย็นบ่น้ำห้วย
โอ้โห
โอ้โหนะ
เด็ดไปบ่วะ
ยังก็
เด็ดไปบ่
จะได้ไปกินแรงอยู่บ่
อ้าวไม่ได้
ไม่ได้ซ้ำ งมมาคอยงมมาคอย
ฮะ
งมมาคอย
โอเค อุ้ยยังงูเด็ก
โอ้ ตัวตัวเองก็เป็นเนาะคนเฮานี่ <laughs> ตุ้ม นอนมึงดูหันสาผมมึงดู
บ่ได้
มึงสาผม
เจ็บไหลลง
ผู้เอาผู้ตึกแฮพี่น้อง นี่เลยนี่นี่ตื้นๆนี่เนยบ่มันไหล
เออมองมันไหลหน่อยเนย
นี่
ไหลลง
เออ เนี่ยตึกปลาหาปลาหาปูหาปลาพี่น้อง เดี๋ยวเราหายแล้วพี่น้องมุดน้ำไปแล้ว
อ่า
ตึกบอลใหม่เลยก็ผู้วางลุงผู้
เอ้ย ถ้าบ่ยานแม่เฮาให้เฮาลงเลยเด้
ลงและ
เฮาบ่มีเสื้อเปลี่ยนหน่อยมีหาย
อุ้ยยังจะดอกแม่
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้วัวเนยเด้น้องน้องเนยนี่ ลอยมาลีลอยมา
ลอยมาพี่เลด
ไม่ได้ยินดอกผู้ตีลังกาปิ่นแล้ว ลอยมาลอยมา พุ่นว่ายน้ำเป็นเด้อผู้ไป
ไหวมา
เล่นน้ำหวยพี่น้องหวยน้ำมุง
ไรเด้อเขา
ลอย
เอาเด้อ
อืม
อดปุริยะ
ลอยไปเลยลอยมาลอยมา
โอ้ยเดี๋ยวอีกลายมาหาเฮาเด็บ
เบิ่งหลีดมึงลอยบ่เบิ่งกันนะ
ตึกเอาหลีดมึง
บ่เห็น
อุ้ย
มันเธอเดียว
ม่วนบ่
มันบ่
ม่วนบ่เล่นน้ำ โอ้ยอยากเล่นน้ำน้องอันนี้เด้
เล่นแม็กยังเจ้าหาย
เฮ้ยแพ้ของวะ
เห็นบ่
บ่
ถึกแล้ววันนี้
เนย สอนเลยนะบ่
ถึกบ่มันบ่
ถึกบ่ ถึกบ่
จาก
โอ้
สาย
บ่ถึกบ่
โอ้ย คือเฮ็ดคือแต่อิทวะ ถึกหอย
เอาได้บ่กินได้บ่
ได้เมื่อกี้
หอยเจ้าพี่
ว่าตัวนี้แหละอันโตจะต้นพอเคยบอกให้ห้าห้าอยู่ในหัวประเดี๋ยวดิ
ใส่ของไว้
หอยอันนี้เนาะ
ลงตึกวังลุม
ถ้าเรื่องนี้อีพอไล่ลงมาอีพอเลยอ่ะถือมาเด้อ
อืมไปเลยไหลไปเลยไหลไปเลย
นะเดี๋ยวกู เฮ้ยนี่เดี๋ยวกูถือหน่อยเด้อเออหาถือถือง่าย
ไปเลยไปเลย
เออเออ
<laughs>
อีแม่มึงก็มาสอนกูแน่
เสียเลยกองเชียร์ กองเชียร์กองเชียร์
มึงทำทำไมแม่ทำไม
ไงบ่ เออน้องเนยเพิ่นบ่กล้า
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ฮะ
เด่นเด่นหอย
แหม
เออ แฮ่แล้วเขาบอกพีช โอ้โห
งมหอยงมหอยเนย
ดีพี่ป่ะเนี่ย
งมหอย
ดีไหม
มันบ่
บ่ ไม่ได้ตัวปลา
บ่มันพี่น้อง
เป็นปลาบูตัวเดียว
เจ้าก็เล่นดิเลย
ถ้าบูลงถีบตัวเดียว
เมื่อไหร่ฮะตึ๊กหัวจักบาท
โอ้ยตึงกูเป็นตึง
ไปเลยฮะตึ๊ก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 เถื่อนนี่นะเด้อ
เออ
เออ ฮะตึ๊กเถื่อได้เอาจักตึ๊ก
งมหอยเนยงมหอย
พูดเลยก็ได้แต่งมอ่ะ อืมอืม เลิกเลิกเลย ใช้เสือมันกับบ้าฮะใช้เสือมันกับบ้า
<laughs>
โอ้ย โอ้ยพ่อนะ
เนยไปงมเอาเอื้อยไหมเนย
หักคอหักคอหักคอไง
ปลาคอปลาคอแดงบ่
มาหักคอหักคอ
อืม
เอามันมาได้เนี่ย
<laughs>
โอ้ยโผล่นะเต้ยกูจะเล่นน้ำเด้อ
เอา
ถูน้องเนยไปนอนอยู่โคนใหม่พี่น้อง รับซ้ำ อ
มาเต้ยไปดิ
ื ม
เลิกบ่เหาะยะ
บรรยากาศค่ำๆพี่น้อง
ปลาตำบ่
ไหนบ่ อุ้ย โอ้ยอุ้ยถ้าตื่นเด้ ถ้าตื่นไหม เอาไปเอาไป ไปเอาไปแล้วตึ๊ดเด้อบัดนี้
โอ้ยเขาก็ไผ่สิเล็ก
น้ำปลานะ เนี่ยนะ
นี่นี่แหละ
มันของไหม
ไม่เหลืออะไรเลยนะครับวันนี้นะ
ตัวนี้มันจะลอยไปฝุ่น กะไอ้ว่ากะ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 
บ่ได้หยังเลยพี่น้อง <laughs> ลงก่อนนะเนยแม่สิงมเอาละ
เป็นทายแล้ว
พัดที่พูดตามมาได้
เอาใหม่กระบองนี่ครับที่ตั้งมีปลาย
มาเลย แม่แม่แม่เอาลงมา
จังหวะนี้ อือหือ
เออเออย่านบ้าเบอ มาจับมือเลยไว้
จับ
เออบุบุตัวเป็นยังไง
อืม ผู้ผู้อดีต
แม่แม่แม่งูจับ
ผู้ผู้เพิ่นมุดเพิ่นมุดน้ำโอ้ย <laughs>
งมอะไรอยู่ เลยเลยบอกเลยหมุดเลย
เอ้ยจะบัง
พันได้พันกันใจบ่เฮิง ไปไปอีกสองเฮ้ยไปบ่มันเลยนะค่ะแล้วบังเลยนะ
ไม่ใช่ ม่วนวะ อะไรพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาหาส้มบ๊ายบายดู
บายสวัสดีพี่น้องบาย
บ๊ายบาย น้อง
บายเลยบาย
น้องแมม
บาย
บ๊ายบายพี่น้องเด้อลีดเด้บ่เห็นซ้ำ เด้มัวแต่เล่นน้ำพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องได้ปลาบูตัวเดียวเลยกะ
ไปเด้อพี่น้องเด้อ
จังน้อยก็จะกลับแล้วมันจะค่ำแล้วน้องเนย ม่วนบ่เล่นน้ำ โอ้ยไปบ่ไปเล่นน้ำทะเลสิพาไปนี่
ไป
อยู่กรุงเทพพู้นแหล้ว
ไป ไปเลิกเยอะ
มันบ่จมได้น้ำทะเล
หือ
มีห่วงยางอีกมีเสื้อชูชีพอีกร้อยได้
แม่ไปแล้วแม่ ก็จะไป
ไปเด้อ